สวัสดีตอนเช้านะคะ จะพาทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้เป็น เนื้อนะคะผสมเราจะมาทอดนะคะ แล้วก็จะหั่น มะเขือเทศนะคะเป็นชิ้นๆ นี่นะคะทุกคนคะนี่เป็นเนื้อ ผสมหมูนะคะ เราจะมาผัดเป็นที่ทำเบอร์เกอร์ด้วยกันนะคะ เราจะเอาไปทอดก่อนนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ เราก็มีมะเขือเทศและสลัดนะคะ แล้วนี่ขนมปังนะคะ ขนมปังสำหรับ เบอร์เกอร์นะคะเราก็จะใส่ มายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำด้วยกันนะคะ
จะเอามะเขือเทศใส่นะคะ
ซอสมะเขือเทศ เราจะเอาไม้ปักไว้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเบอร์เกอร์สำหรับลูกวันนี้นะคะ นี่นะคะเบอร์เกอร์ที่เราทำวันนี้นะคะ นี่เราทำง่ายๆที่บ้านได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ